นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Walking Dead Daryl Dixon ภาคแยกของ The Walking Dead เรื่องราวของแดริลที่พบว่าตัวของเขานั้นก็ฟื้นตื่นขึ้นมา และต้องหลงอยู่ในดินแดนแปลกถิ่น แถมตัวของเขาก็ต้องกลายเป็นคนแปลกหน้า ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังท่ามกลางฝูงซอมบี้อันโหดเหี้ยม เพื่อพยายามมีชีวิตรอดอยู่ต่อไป ความเดิมเหมือนตอนที่แล้ว หลังที่แดริลถูกกลุ่มของมาดามเจเน็ตจับตัว และก็ยังถูกจับมาขังอยู่ที่ด้านในคุกใต้ดิน และเท่านั้นยังไม่พอ เขาก็ยังถูกลากให้ออกมาสู้กับซอมบี้สายพันธุ์โหด จนกว่าว่ามันจะมีใครที่ตายกันไปข้างหนึ่ง เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 6 ซึ่งพอทางด้านแดริลเห็นสิ่งที่มาดามเจเน็ตทำกับซอมบี้ตัวนี้ เขาก็ต้องตกใจ แต่เขาก็เลือกที่หยิบอาวุธที่วางอยู่ตรงนั้น หยิบมันขึ้นมา ก่อนที่ใช้มันโจมตีใส่ไปที่ซอมบี้ตัวนี้ แต่มันก็ดูเหมือนกับว่า ทันทีที่เขาสัมผัสถูกร่างกายของมัน มือไม้ของเขามันก็จะปวดแสบปวดร้อน ซึ่งพอเห็นแบบนี้จึงทำให้อิซาเบล เธอก็พยายามที่จะเอามือปิดตาทางด้านโลลองเอาไว้ แต่ทางด้านโลลองเขาก็พูดตอบกลับอิซาเบลไปว่าผมก็เชื่อว่าแดริลเขาก็จะเป็นฝ่ายชนะ และมันก็ดูเหมือนกับว่าไอ้เจ้าซอมบี้ตัวนี้ มันก็จะมีความว่องไวมากกว่าซอมบี้ตัวอื่นๆ แต่เพียงเวลาผ่านไปแค่ไม่ถึงกี่อึดใจ ทางด้านแดริลเขาก็สามารถจัดการปิดจ็อบซอมบี้ตัวนี้ที่หัว จนมันก็ตายไปในที่สุด และพอเขาทำให้มาดามเจเน็ตเสียหน้า จึงทำให้เธอก็เลยรีบสั่งให้ลูกน้องทำการลากตัวของควินออกมา ก่อนที่ทำการล่ามโซ่ ผูกข้อมือระหว่างตัวของเขากับแดริลไว้ แต่ทว่ามันกลับไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างพวกเขาทั้งสอง และทันใดนั้นเอง ไฟภายในลานประลองแห่งนี้มันก็ค่อยๆสว่างติดขึ้นทีละดวง ก่อนที่พวกเขาจะพบว่าที่ด้านล่างนี้ มันก็เต็มไปด้วยพวกซอมบี้ที่ถูกขังเอาไว้จากทุกที่ทุกทาง ก่อนที่เจเน็ตจะสั่งให้ลูกน้องของเธอนั้นทำการกระหน่ำยิงสารกระตุ้นใส่พวกซอมบี้ทุกตัวที่ถูกล่ามโซ่เอาไว้ และพอเห็นแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ฝูงชนที่อยู่ด้านบน พอพวกเขาเห็นถึงความบ้าคลั่งของพวกซอมบี้ มันก็ยิ่งทำให้พวกเขาก็เลยส่งเสียงโห่ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้นดีใจ และทันทีที่พวกซอมบี้พวกนี้ถูกปล่อยตัวออกมาจึงทำให้การต่อสู้ทั้งแดริลและควินต่างก็ต้องร่วมมือกันเพื่อพยายามหาทางเอาชีวิตรอดและในที่สุดพวกทั้งสองคนนั้นต่างก็ช่วยกันปิดจ็อบซอมบี้สายพันธุ์โหดพวกนี้จนผู้คนที่อยู่ด้านในนี้ต่างก็ร้องเรียกชื่อของแดริลจนมันก็ดังลั่นลานประลองก่อนที่ตัวเขานั้นจะเอาหัวซอมบี้ที่เขากับควินก็เพิ่งช่วยกันตัดมันออกมาพร้อมกับโยนใส่ไปที่แท่นของมาดามเจเน็ต ซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้จึงทำให้เธอก็เลยสั่งให้พวกลูกน้องของเธอทำการยิงพร้อมกับกำจัดแดริลทิ้งซะ แต่ทันใดนั้นทางฝั่งของลูที่พวกเขาก็แฝงตัวอยู่ก่อนหน้านี้เขาก็ทำการเปิดศึกยิงพวกลูกน้องเจเน็ตเพื่อช่วยชีวิตของแดริลเอาไว้และพอพวกเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้น จึงทำให้ทุกคนที่อยู่ด้านในนี้ต่างก็รีบหาทางไปจากที่นี่ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงมาดามเจเน็ตด้วยเช่นเดียวกันก่อนที่เธอจะพูดสั่งให้โคดอนนั้นจัดการฆ่าล้างบางคนพวกนี้ซะพร้อมกับให้ลูกน้องของเธอที่เหลือทำการรับคำสั่งตรงจากตัวของโคดอน และในระหว่างที่แดริลกับควินก็กำลังหาทางหนีออกไปจากที่นี่อยู่นั้น จึงทำให้ระหว่างนั้นแดริลเขาก็สังเกตเห็นรอยแผลที่หลัง ที่มันก็เหมือนกับรอยกัดของพวกซอมบี้ที่บริเวณด้านหลังของควิน ส่วนตอนนี้ ทางฝั่งอิซาเบลกับโลลองพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ถูกเจเน็ตจับมาขังที่ห้องขังที่มันก็เป็นห้องห้องเดียวกันกับที่เคยขังแดริลไว้จึงทำให้อิซาเบลเธอก็เลยใช้ทักษะที่เธอมีก่อนที่โลกนั้นจะล่มสลายนั่นก็คือการสะเดาะเปิดประตูเพื่อพยายามพาโลลองหนีออกไปจากคุกแห่งนี้ซะส่วนทางฝั่งของควินหลังที่เขาก็รู้แล้วว่าเขาก็ถูกซอมบี้กัดและก็คงจะกลายร่างเป็นซอมบี้ในอีกไม่นานเขาก็เลยพูดบอกกับแดริลไปว่าฉันก็รู้ว่าก่อนหน้านี้ฉันก็เคยทำเรื่องแย่ๆกับทางด้านอิซาเบลไว้มากมายและครั้งนี้ฉันก็ขอเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องก่อนที่เขาจะให้แดริลทำการตัดข้อมือของเขาออกเพื่อให้แดริลนั้นหลุดออกไปจากตัวของเขาจะได้สามารถไปช่วยอิซาเบลกับโลลองได้ทันเวลาก่อนที่ตัวของควินจะใช้ช่วงเวลาสุดท้ายของเขาในการบู๊ต่อสู้พวกทหารรับจ้างและหลังที่แดริลพยายามหาตัวอิซาเบลกับโลลองที่อยู่สักพักและทันทีที่เขาเจอเธอแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขาทั้งคู่ในตอนนี้ก็จะถูกล็อกปิดทางออกเอาไว้แถมทางฝั่งของควินที่ตอนนี้เขาก็เพิ่งกลายร่างเป็นซอมบี้ไปเรียบร้อยแล้วเขาก็บุกเข้ามาพร้อมกับจู่โจมทางด้านอิซาเบลจึงทำให้แดริลก็ไม่มีทางเลือกต้องรีบยื่นอาวุธให้กับโลลองพร้อมพูดบอกกับโลลองไป ว่าครั้งนี้นายก็ต้องทำมัน และพระเจ้าก็จะให้อภัยนาย ซึ่งพอได้ยินแบบนี้โลลองเขาก็เลยต้องทำการฆ่าปิดจ็อบควินเพื่อช่วยชีวิตของน้าสาวเขาเอาไว้ และหลังที่ลูสามารถพาพวกเขาหนีออกจากคุกใต้ดินได้แล้ว ในที่สุดมันก็ต้องถึงเวลาที่พวกเขาต้องบอกลากันอีกครั้ง และหลังที่แดริลได้รถของลูขับพาพวกเขาออกเดินทางไปได้สักพัก ซึ่งทันทีที่พวกเขาจอดแวะเพื่อหยุดซ่อมรถคันนี้ ทันใดนั้นเอง ทางฝั่งของโคดอนกับพวกลูกน้องเจเน็ตพวกเขาก็โผล่ออกมา ก่อนที่ลูกน้องเจเน็ตคนหนึ่งเขาก็ใช้มีดแทงเข้าไปที่บริเวณหัวไหล่อิซาเบล และในจังหวะที่ชายคนนี้ก็กำลังยื่นปืนส่งให้กับโคดอน เพื่อให้เขานั้นทำการยิงปิดจ็อบทางด้านโลลอง และก็แดริลเพื่อทำการล้างแค้นให้กับน้องชายที่ตายจากไป และทันทีที่โคดอนจ้องมองไปที่แววตาของโลลอง จู่ๆเขาก็ทำการเหนี่ยวไกยิงพวกลูกน้องของมาดามเจเน็ตก่อนที่พูดบอกกับแดริลว่าวันนี้มันก็ยังไม่ใช่วันตายของนาย แถมเขาก็ยังพูดบอกกับแดริลอีกว่านายก็ต้องทำภารกิจของนายต่อ ร้องก็สั่งให้แดริลนั้นเผารถที่เขาขับมาทิ้งซะ และหลังที่แดริลพาทุกคนออกเดินทางกันได้สักพัก ในที่สุด พวกเขาก็เดินทางมาถึงสถานที่ที่อยู่ในลูกที่มันก็เป็นปราสาทใหญ่ที่อยู่ติดริมทะเล และหลังที่พวกเขาเดินเท้าผ่านประตูเข้ามาที่ด้านใน ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าทุกคนที่อยู่ด้านในนี้ต่างก็ให้การต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดี และหลังที่แดริลได้เจอกับผู้นำของที่นี่ที่ชื่อว่าโลซังตามที่คนเรือเคยได้พูดบอกกับเขาเอาไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งทันทีที่โลซังเห็นว่าอิซาเบลเธอได้รับบาดเจ็บ เขาก็เลยสั่งให้คนของเขารีบพาเธอไปรักษา ก่อนที่เขาจะพูดบอกกับแดริลไป ว่าก่อนหน้านี้ฉันก็เคยอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์และฉันก็เดินทางมาปารีสในฐานะของนักเรียน และหลังที่เขาพาทุกคนเดินสำรวจสถานที่รอบๆแห่งนี้แล้ว แดริลเขาก็พยายามสอนผู้ชายทุกคนที่อยู่ด้านในนี้ให้หัดยิงปืนเพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับศึก ส่วนทางด้านโลลอง เขาก็มีช่วงเวลาดีๆกับเด็กๆรุ่นราวคราวเดียวกันกับเขา และมันก็ดูเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่เกิดขึ้นที่ด้านในสถานที่แห่งนี้ มันก็จะรู้สึกปลอดภัย และก็ผ่อนคลายสำหรับพวกเขาทุกคน และพอแดริลเดินเข้ามาหาอิซาเบล เธอก็พูดบอกกับแดริลให้เขานั้นช่วยถูหลังให้กับเธอหน่อย เพราะบาดแผลที่เธอถูกแทงก่อนหน้านี้ มันก็ทำให้เธอไม่สามารถใช้แขนได้ถนัดนัก และหลังจากนั้นทางฝั่งของโลซัง เขาก็พูดบอกกับแดริลไปว่าตอนนี้คุณก็เสร็จสิ้นภารกิจของคุณแล้ว และมันก็ถึงเวลาแล้วที่ผมต้องตอบแทนคุณกลับบ้าง โดยการหาเรือให้คุณติดกลับไปยังสถานที่ที่คุณจากมา ก่อนที่โลซังจะพูดบอกกับแดริลอีกว่าเราทุกคนที่นี่ต่างก็ต้องการคุณ และถ้าหากคุณเปลี่ยนใจ คุณก็สามารถพูดบอกกับผมได้ทันที พอได้ยินแบบนี้แดริลก็เลยพูดตอบกลับทางด้านโลซังไป ว่าผมก็คงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเพราะผมก็มีที่ที่ต้องไป ส่วนตอนนี้ทางฝั่งของโคดอน พอเขาเดินทางกลับไปที่ฐานของเจนเน็ตเขาก็พูดบอกกับเธอไปว่าคนของฝั่งเรานั้นก็ถูกกลุ่มของแดริลทำการดักซุ่มโจมตี และโดยจำนวนคนที่เยอะกว่า มันก็เลยทำให้ตัวของผมนั้นก็เลยรอดชีวิตกลับมาเพียงลำพัง และพอเจนเน็ตเธอเห็นว่าโคดอนเขาก็รอดตายกลับมาโดยที่ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนจึงทำให้เจนเน็ตก็เลยพูดถามกับโคดอนไปแบบตรงๆว่าคุณใช่ไหมที่เป็นคนยิงคนของฉัน พอได้ยินแบบนี้โกดอนก็เลยพูดตอบกลับไปโดยไม่ลังเล ไหวเพราะคนพวกนี้มันก็บอกให้ฉันทำการฆ่าเด็กคนนั้นทิ้งซะ ซึ่งพอรู้แบบนี้เธอก็เลยพูดบอกกับโคดอนไปว่างั้นคุณก็คงหมดประโยชน์กับฉันแล้วล่ะเพราะพวกฉันทุกคนที่อยู่ที่นี่พวกเขาก็ล้วนแต่ทำในสิ่งที่ยากและก็ลำบากใจกันทั้งนั้นและถ้าหากคุณไม่สามารถเอาชนะความรู้สึกนั้นได้คุณนั้นมันก็ไร้ค่า และพอเธอพูดจบเธอก็สั่งให้ลูกน้องของเธอลากตัวของโคดอนออกไปก่อนที่ภาพตัดกลับมาที่แดริลซึ่งหลังที่โลซังเตรียมเรือให้เขาเพื่อออกเดินทางกลับบ้านจึงทำให้เขาก็เลยรีบเข้ามาเก็บข้าวของพร้อมกับขนเสบียงบางส่วนก่อนที่ทางด้านอิซาเบลเธอจะเดินมาพูดบอกกับแดริล ว่าคุณจะไม่บอกลาพวกเราหน่อยหรอจึงทำให้เขานั้นก็ตัดสินใจ ที่เดินเข้าหาโลลองและพอเขาเห็นว่าโลลองเขาก็ยังหลับอยู่เขาก็เลยเลือกที่เดินออกไปจากเดอะเนส เดินจากไปตามลำพัง ก่อนที่จะเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งตามที่โลซังได้พูดบอกเอาไว้ และหลังที่เขาออกเดินเท้า มาจนถึงจุดที่ปักธงสหรัฐที่มันก็เต็มไปด้วยหลุมฝังศพของคนตายที่ถูกฝังเอาไว้เป็นจำนวนมากซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็มีชื่อของปู่ของเขาที่ถูกฝังอยู่ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน และในจุดที่เขาก็กำลังเห็นเรือที่โลซังให้เขาติดเรือเดินทางกลับบ้านไป แต่ทว่าพอพวกซอมบี้มันได้ยินเสียงร้องตะโกนของแดริลพวกมันก็กลับลุกโผล่ขึ้นมาจากกองหญ้าที่อยู่บริเวณแถวนั้นก่อนที่เดินตรงมาหาแดริลจากทุกทิศทุกทาง จึงทำให้ตัวเขานั้นก็เลยไม่มีทางเลือกเลยต้องออกแรงบู๊ต่อสู้กับพวกมันอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะพบว่าเด็กหนุ่มที่เขาเคยช่วยชีวิตเอาไว้อย่างทางด้านโลลองเขาก็จะเดินตามมาพร้อมกับโบกมือกับตัวของเขาให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย ส่วนตอนนี้ทางฝั่งของเจ๊โหดอย่างทางด้านแครอลพอเธอเห็นมอเตอร์ไซค์ของแดริลที่ถูกชายคนหนึ่งเอาไปขี่เธอก็เลยตัดสินใจที่ขับรถซิ่งขับบี้หนุ่มฮิปปี้คนนี้พร้อมกับพูดถามกับเขาไป ว่านายไปเอามอเตอร์ไซคันนี้มาจากไหนกัน เพราะฉันก็กำลังออกตามหาตัวของเจ้าของรถคันนี้อยู่ ก่อนที่เจ๊โหดอย่างแครอลเธอจะไม่รอช้าทำการจัดการฟาดชายคนนี้จนสลบเหมือบก่อนที่จับเขายัดใส่ที่ท้ายรถที่เธอขับมา และทันทีที่เธอรู้จากปากของชายคนนี้ ว่าก่อนหน้านี้เพื่อนสนิทของเธออย่างแดริลเขาก็เคยอยู่ที่ค่ายแห่งหนึ่ง แถวปั๊มน้ำมันเก่า และเขาก็เคยทำงานอยู่ที่นั่น เพื่อทำการจับพวกซอมบี้มาแลกกับเชื้อเพลิงที่เขานั้นต้องการ ซึ่งพอได้ยินแบบนี้มันจะทำให้แครอลเธอก็เลยตัดสินใจ รีบขี่มอเตอร์ไซค์ของแดริลเพื่อมุ่งหน้ารีบไปหาเพื่อนรักของเธอทันที และตอนสุดท้ายของซีรีส์ The Walking Dead Daryl Dixon ซีซั่นที่ 1 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรับชมซีซั่นต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยล่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ